เช้าวันศุกร์ 8:15 น.นี้ก็จะมีศึก NFL ประเดิมสัปดาห์ที่ 12 นะครับ เป็นการสู้กันระหว่าง 2 ทีมคู่แค้น Pittsburgh Steelers ไปเยือน Cleveland Browns ที่ผ่านมาใน Steelers ผลงานจริงและสู้แต้มต่อได้ 8 เสีย 2 ส่วน Browns นั้นชนะ 2 แพ้ 8 สู้แต้มต่อได้ 3 แล้วก็เสียไป 7 โดยฟอร์ม Steelers ล่าสุดนี่ก็ถือว่าน่าประทับใจ ปราบทาง Baltimore Ravens อีกหนึ่งคู่แค้น 18-16 นะครับทำให้พวกเขาชนะและกินแต้มมา 5 นัดรวดเลย แต่สกอร์รวมเนี่ย ก็ถือว่ามันออกต่ำหลังจากที่ออกสูงมา 4 นัดติด ขณะที่บราวน์เนี่ย เกมล่าสุดนะครับไปเยือนเซนส์เป็นต่ออยู่แต้มหนึ่งโดนทุบเละเลย 35-14 สกอร์รวมมันออกสูงในเกมนั้นนะครับแล้วก็ทำให้คลีฟแลนด์เนี่ยแพ้มา 7 จาก 8 หน แล้วก็เจ๊งแต้มไป 6 นัดในนั้น ขณะที่สกอร์รวมเนี่ยมันออกต่ำมา 6 จาก 9 หนสำหรับทีมนะครับ ฟอร์มของบราวน์เนี่ยเวลาสู้ในศึกดิวิชั่นตัวเองก็ชนะ 1 แพ้ 1 สู้แต้มต่อก็ได้ 1 เสีย 1 ขณะสตีเลอร์เนี่ยเพิ่งจะสู้กันในกลุ่มของตัวเองนะครับก็ชนะเรเวนนี่แหละที่กินแต้มไป ความหวังของบราวน์เนี่ย ก็คือตั้งแต่เอาเจมส์วินสตันนะครับ ขึ้นมาเป็น quarterback แทนเดชอนวัตสันที่เจ็บ ก็ถือว่าผลงานเนี่ยขึ้นมาอยู่กลางลีกพอดีเลยอันดับที่ 16 ต่างจากตอนที่มีวัตสันอยู่อันดับ 35 เลยนะครับรองบ๊วย แล้วนอกจากนี้เนี่ยบราวน์เองก็ปล่อยคู่แข่งกดดัน quarterback น้อยไปอันดับ 6 จากเดิมเนี่ยเคยมากไปอันดับ 5 นะครับส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าการหายบาดเจ็บของแจ็คคอนคลินแล้วก็แวดเทเลอร์ก็เป็นไปได้แต่สัปดาห์นี้งานหนักเพราะว่าจะต้องไปชนกับทางทีเจวัตสุดยอดทีมรับของ Steelers แต่ Steelers เองก็จะไม่มีอเล็กไฮสมิธคู่หูทีเจวัตนะครับมันทำให้ Browns มีโอกาสที่จะ double team ใส่วัตก็เป็นไปได้ และนอกจากนี้นะครับ สถิติของ Browns ที่เจอ Steelers เนี่ย เปิดบ้าน ปราบ Steelers มา 2 เกมติด แต่ ถ้านับ 10 เกมย้อนหลังนะครับที่สู้กัน คลีฟแลนด์นี่เจ๊งแต้ม Steelers ไปถึง 7 หนเลยนะ แล้วก็ความหวังอีกอย่างหนึ่งของทาง Browns เนี่ยก็คงจะต้องเป็นเรื่องของเกมวิ่งเนี่ยแหละครับของนิกชับแล้วก็เจอโรมฟอร์ด เกมบุกของพวกเขาเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังไม่ทีเด็ดอยู่ดีแหละ ต่อให้ทีมรับมันจะเคยแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตามนะครับเพราะว่าในฤดูกาลนี้ Browns ได้ไม่เกิน 18 แต้มมา 9 จาก 10 นัด ระยะหลาในการบุกก็อันดับ 27 จาก 30 32 แล้วก็การทำสกอร์ก็อันดับ 31 จาก 32 เนี่ยครับ คือ ผมมองว่ายังไงเนี่ย Cleveland Browns แต้มมันก็คงแค่ 10 ต้นๆ อย่างมากสุด แล้วทีมรับของ Browns เอง ซึ่งอาจจะดูดีกว่าเรเว่นนะทางหน้ากระดาษเนี่ย แต่พวกเขาเองตั้งแต่ขาดเจอร์มายโอโวซูนะครับ มันก็ไม่ได้ถึงกับเหนียวแน่นเหมือนเดิม ขณะที่ ถ้าเกมมันสูสีรัสเซลวิลสันที่แล้วจริงๆแล้วเล่นไม่ดีนะ quarterback Steelers มันต้องวัดกันที่ตัวเตะเนี่ยคริสบอสเวลนะครับตัวเตะสตีเลอร์เนี่ยปีนี้ชัวร์เหลือเกินเตะเข้ามา 29 จาก 30 ลูกอะโดยเฉพาะระยะเกิน 50 หลาเนี่ยเข้ามา 9 จาก 10 หนเลย ต่างจากดัสตินฮอปกินของบราวน์นะครับ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยพลาด field goal 2 ลูก รวมทั้งระยะ chip shot 27 หลาเอง ผมว่าเกมคู่นี้เนี่ยบางทีบอสเวลก็อาจจะเป็นตัวทีเด็ดก็เป็นไปได้ เหนือกว่าอยู่ที่ประมาณ 4 แต้ม เอามาฝากให้กับสมาชิกในกลุ่มไทซอน VIP ครับ